สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เก้า เก้า สี่ เนาะ จับคู่ลุ้นเอานะ ต่อไปสามัคคี วี หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด จับคู่ก็ หก เก้า เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด หก เนาะ ห้า เก้า เจ็ด สอง หก ศูนย์ หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะ หรือจะ เจ็ด เก้า ศูนย์ ก็ได้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เจ็ดกับเก้า เจ็ด หก เก้า มาเหมือนกันเด้อ ต่างกัน สี่ กับ ศูนย์ ก็ สี่ หก ศูนย์ เนาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด นะ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด เด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ